เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม คนที่มีความกตัญญู ต่อบิดามารดา จนแค่ไหน ก็พลิกชีวิต ให้รวยได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี การรู้สึกสำนึก ในคุณและตอบแทนบุญคุณ ด้วยการทำความดีให้กับผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ซึ่งการทำความดี ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติของคนดี ซึ่งผลของการปฏิบัติตน เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนั้น จะทำให้เราเจริญก้าวหน้า ทำให้มีคนรักใคร่ ยกย่องสรรเสริญ และคอยให้ความช่วยเหลือ ยามตกทุกข์ได้ยาก เวลาธรรมวันนี้ เรามาฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา สามารถพลิกชีวิตคนได้ จนแค่ไหน ก็เป็นคนมั่งมีเงินทอง มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังพร้อมกันนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ วันนี้ก็ขอพบกับท่านในเรื่องของขิหิปฏิบัติ คือข้อปฏิบัติของฆราวาส แต่ความจริงข้อปฏิบัติของฆราวาสนี่ผมว่าบางทีพระบางองค์ก็ปฏิบัติไม่ได้ก็มี ฆราวาสจะไปถือว่าเขาเลวกว่าพระเสมอไปนี่ไม่ได้ บางทีเราเห็นว่าพระนี่เลวกว่าฆราวาสก็เยอะ ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมดี แต่ถ้าว่าบางทีมันก็สะดุดใจมาก นี่ความรู้ของฆราวาสพระคนศึกษา เพราะว่าเราก็มาจากฆราวาส ดีไม่ดีเราห่มผ้ากาสาวพัส คิดว่าดีกว่าฆราวาสแต่ฆราวาสเขาก็ปฏิบัติดีกว่าเราเราก็ควรจะอายเขาเหมือนกัน องค์สมเด็จพระทรงทันทรงแนะนำข้อปฏิบัติของชาวบ้าน เขียนว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงเป็นสัพพัญญูจริงๆสัพพัญญูแปลว่ารู้ทุกอย่าง ไม่ใช่รู้แต่เรื่องสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้การความเป็นอยู่ของฆราวาสก็รู้ วันนี้ก็ขอพูดถึงความปรารถนาของบุคคลในโลก ที่ได้สมความปรารถนาได้ยากสี่อย่างท่านว่าอย่างนั้นนะ ดูข้อความกันก่อนว่าความปรารถนาที่หาได้ยากเป็นยังไง ว่าหนึ่งสมบัติจงเกิดมีแก่เราโดยทางที่ชอบ นี่เป็นความคิด สองขอยศจงเกิดมีแก่เรากับผู้ญาติและญาติพวกพ้อง สามขอเราจง รักษาอายุให้ยืนนาน สี่เมื่อสิ้นชีพไปแล้วขอเราจงไปเกิดในสวรรค์ อันนี้ความจริงมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างมันก็ไม่ยาก ถ้าเราเป็นคนไม่ดีมันก็ยากถ้าไม่ได้บอกว่าหาไม่ได้แต่บอกว่าหาได้ยาก คือความตั้งใจอย่างนี้มันสมความปรารถนายากเพราะต้องมีความดีประกอบ หนึ่งขอสมบัติจงมีแก่เราโดยทางที่ชอบ นี่ถ้าเราเป็นคนดีนะ เรามีความขยันหมั่นเพียรจริงๆเราไม่ลักไม่ขโมยเขาไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงเขามันก็หาได้ไม่ยาก และสองขอยศจงเกิดมีแก่เรากับพวกพ้องและญาติของเราอันนี้ชักยุ่งหน่อย เรื่องยศนี่มันต้องประกอบด้วยความสามารถความรู้ แต่ถ้าว่าแต่เขามียศได้ทำไมเราจึงมียศไม่ได้ ความจริงยศนี่มาจากความดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ คนมียศโกงกันสมบัติ บอกไม่ถูก เวลานี้คนมียศมักจะโกงไอ้คนที่โกงมียศทั้งนั้น คนมียศนี่ชอบโกงเป็นหนังสือพิมพ์ประกาศกันอยู่เรื่อยชักไม่ค่อยเหมาะซะแล้ว เป็นอันว่ายศถาบรรดาศักดิ์ที่จะมีมาได้ถ้าสมัยก่อน ที่พระพุทธเจ้าท่านว่านะและสมัยผมเองผมก็เห็นมาเหมือนกัน เพราะอาศัยความดีเป็นสำคัญหนึ่ง ต้องมีความรู้ สองมีความสามารถ สามมีคุณธรรมดี สี่รู้จักรักษาศักดิ์ศรีของตนไว้ไม่ทำลายศักดิ์ศรี ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ยศมันก็ก้าวหน้าเรื่อย นี่สามขอเราจงรักษาอายุให้ยืนนาน เรื่องอายุนี่ไม่แน่ซะแล้วมันเป็นกฎของกรรม จะถือว่าเราเป็นผู้ปราศจากโรคก็ไม่ได้ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่มาจากอำนาจของปาณาติบาต ถ้าหากว่าเราไม่ทำลายชีวิตสัตว์ในการก่อนมาอายุมันก็ยืน ถ้าไปนั่งคิดอย่างนี้ก็ผิด คิดว่ามีอายุเท่าไรพอใจเท่านั้นดีกว่า สี่เมื่อสิ้นชีพแล้วขอเราจงไปเกิดบนสวรรค์อันนี้ไม่ยาก แต่ยากสำหรับคนเลวแต่ไม่ยากสำหรับคนดีคำว่าสวรรค์คือแดนของความสุข ก่อนที่เราจะไปสวรรค์ได้แล้วก็ต้องสร้างสวรรค์เสียก่อน สวรรค์มีอะไรทานังสกโสทานัง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทานเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์แล้วก็ให้ทาน สีเลนะสุคติงยันติ คนจะไปสวรรค์ได้เพราะอาศัยศีลแล้วก็รักษาศีล ก็หมดเรื่อง เราก็ไปสวรรค์ได้แต่มันยากสำหรับคนเลว มันง่ายสำหรับคนดีก็พูดกันเท่านี้ก็พอ คืนพูดกันมากมันก็ยุ่ง นี่ต่อไปท่านบอกว่าแต่กูลที่มั่งคั่งจะตั้งอยู่นานไม่ได้เพราะลักษณะสี่อย่าง ฟังให้ดีนะ ว่าตระกูลที่มั่งคั่งคือร่ำรวยแล้วนะ่ะจะทรงความร่ำรวยไว้ไม่ได้ เพราะเหตุสี่ประการคือหนึ่ง ไม่แสวงหาพัสดุที่หายไปแล้ว หมายความว่าไอ้ของมีของใช้นะไม่สนใจในการระมัดระวังรักษา หายนี่ก็หายไปปล่อยมันเถอะไม่เป็นไร หาใหม่ก็แล้วกันเรามีเงินมีทอง ตัวอย่างอันนี้มีอยู่เคยพบคนคนหนึ่ง ที่จังหวัดอุทัยธานี เธอเป็นคนที่ปั่นสามล้ออาชีพสามล้อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เลยแสดงตนเป็นคน มหาเศรษฐี ซื้อของไม่ต้องต่อ เศษที่เขาจะทอนให้ไม่ต้องทอน ดีไม่ดีก็เอาแจกใครแต่ใครบ้าง ท่านนงตัวมีเงินแสนไม่ช้าก็กลายเป็นคนปั่นสามล้อตามเดิม แล้วคนคนนี้ก็มีโชคดีมากชื่อนายแทน นานหลายปีมาแล้ว กลับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองนี่แกก็เจ๊งอีกเหมือนกันมีสภาพเดิมแต่ว่าเจ๊งคราวนี้ดีเจ๊งแล้วก็ตายไปเลยไม่ได้ถูกฆ่าตายป่วยไข้ตาย แต่เข้าใจว่าการถูกลอตเตอรี่คนดีนี่เป็นเพราะอาศัยเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา เป็นคนที่น่าสรรเสริญอยู่อย่างหนึ่ง คือทั้งที่แกมีความยากจนเข็ญใจปั่นสำล้อประกอบอาชีพ แต่ความสุขของแกก็คือปฏิบัติบิดามารดาให้มีความสุข แกจะเหนื่อยจะยากยังไงก็ตามเรื่องพ่อเรื่องแม่นี่แกเทิดทูนจริงๆพ่อแม่ต้องการอะไรถ้าไม่เกินวิสัยแทนทำได้ทุกอย่าง นี่น่าสรรเสริญ สำหรับการฟังในวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ